มาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
ว้า
สวยมากเลย
อุ้ยสวยมาก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดภาพมันฟ้อง
อ่ะ
<laughs>
แอนชิลีสวยดูดี เดินเป็นธรรมชาติจังหวะดีแต่งหน้าสวยมาก โดดเด่นมากกรรมการมองทุกคนกรรมการอึ้งมึงกรรมการอึ้ง เอาดีๆป่ะ
อืม
อินเดียกับไทยแลนด์ปารากวัย
ถูกต้อง
อินเดียไทยแลนด์ปารากวัยนะ เธอว่าไง พูดเธอว่าไง
จริงคือนางเดินออกมาแล้ว
ไม่รู้นะฉันพูดเลยว่า
สะกดจิตเลยอ่ะ
แอนชิลีแต่งหน้ากำลังละมุนละไมกำลังกลมกล่อมแล้วสวยไทยแลนด์ขีดก่อน ชิงมงกับอินเดีย แต่มงกุฎ
คือ คือเดินออกมาแล้วแบบสะกดจิตอ่ะคือเดินมาแล้วมีความ strong strong แบบลอยออกมาสะกดจิตเลยอ่ะ
ไทยแลนด์กับอินเดียชิงมงกันค่ะ
อืม เอเชียคู่เหรอแม่
อืม
ขนลุกเลยอ่ะ
ก็ทำไม
ก็เอเชียคู่ไง
มันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยพี่จะบอกเลยว่าเลยป่ะพี่เปิดไพ่มาแล้ว
ว่า
ฮะ
ปีนี้คนสวย
ให้อะไรแม่
คนสวยมง
เออ
อ๋อ
ไทยมาว้าว
เกินความเอานะ นางงามนางสาว
สีทอง
ตายแล้ว สีหน้าคือแบบว่า นี่แหละคืออัศวินหญิงนารีแบบโอ้
อุ๊ยดีมากเลยชุดราตรีอ่ะไม่คิดเลยว่าจะมาทรงเนี้ย ไม่คิดว่าแอนชิลีจะมาชุดราตรีแหวกแบบนี้นะเป็นผ้าพลิ้วๆแล้วเรียบหรูและดูแพงมากอ่ะ
โอ้ยดูเป็นอัศวินหญิงมากเลยอ่ะดูเป็นแบบ
แล้วสีหน้าสีตาน้องมีความแบบพราวในความสวยของตัวเองอ่ะ อุ้ยทำกันบ้านมาดีมากเลยเรื่องชุดราตรีอ่ะ
สวยมาก
อะไร
สวยไหมชุดสวยมาก
ขนลุกอ่ะ
Warrior ไหม
Warrior อัศวินหญิงมาก
เรามอง ว่าชุดดีนะ เรามองว่าชุดมีความเรียบหรูไม่ต้องปักเยอะเพราะว่ายิ่งปักมันจะยิ่งทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มัน
มันเหมือนกันทั้งเวทีอ่ะ
เออมันมีความลุกที่แบบคิดอะไรที่มันแตกต่างฉีก คือแบบ
แต่กล้องตัดไวไปหน่อยอันนี้เรื่องจริง
ใช่
อ่ะตบตีกันแล้วตบตีกันแล้วกระเทยตบตีกันแล้ว